กระชานก็ตาม แหลกแห้งแล้ว เอาหอมแดงกระเทียมที่ต้มลงไปตำใส่กันบาดนี้ ตำใส่กันน่ะเด้ แหลกๆ เนื้อปลาตำใส่ โอ้ เป็นน้ำยาข้าวปุ้นเด้อพี่น้อง ยากะทิ ปลานิล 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 พริกแกงลงใส่ละจ้ะ ตำเองเด้อพริกแกง เติมกะทิลงไปจักหน่อยนะ เติมน้ำมันลงไปอีก นี่ เอาเนื้อปลาที่ตำไว้กันพี่น้อง ใส่เข้าไปเลย ใส่เข้าไปคั่วจักหน่อยกันเด้อพี่น้อง ใส่น้ำปลาแดกลงไป ใส่ไปโลดพี่น้อง ปึ๊บ ใส่นัวๆ โลด แห้งแล้วก็เทน้ำหางกะทิลงไปจ้า น้ำต้มปลาเด้อพี่น้อง เทลงไปเลย ตีนไก่ลงไป เนี่ย ใส่ไปเลย ต้มด้วยกันไปโลด เอาลูกชิ้นลงไป เออ ผงนัวพี่น้อง ใส่เข้าไปเลย พอ ต้นหอม โรยลงไป ใบมะกรูดใส่ไปเลย ใส่ไปเลย